สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว กับทูลกระหม่อมพระ จากความทรงจำของรัชกาลที่ห้า จากพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามมกุฎราชกุมาร ฉบับที่ หนึ่งทับสามสองห้าสี่ ลงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งหนึ่งสอง ระบุความตอนหนึ่งว่า ครั้งมาในแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เพราะพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ไม่ได้ดำเนินพระบรมราชโองการ มอบสิริราชสมบัติด้วยประชวรเป็นปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว อันเป็นพระราชโอรสเกิดด้วยพระสนมก็จริงอยู่แล แต่เป็นพระองค์ใหญ่ ทรงพระสติปัญญาโอบอ้อมเผื่อแผ่ และในเวลานั้นทูลกระหม่อมก็ทรงบวช และยังอ่อนแก่ราชการ ข้าราชการทั้งปวงจึงได้พร้อมกันยินยอมให้ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ได้ฟังจากคำสั่งของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อพระโอษฐ์เองว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงพระสติปัญญามาก และเป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยยิ่งนัก ถือโดยว่าถ้ามีพระสติที่จะสั่งได้ ท่านไม่ทรงแน่พระทัยว่าจะมอบราชสมบัติพระราชทาน หรือพระราชทานพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยในเวลานั้นบ้านเมืองยังต้องรบพุ่งติดพันอยู่กับพม่า จำเป็นต้องหาพระเจ้าแผ่นดินที่รอบรู้ในราชการทั้งปวง และเป็นที่นิยมยินดีทั่วหน้า จะได้ป้องกันดัสกรภายนอกด้วย เพราะเหตุนี้พระองค์จึงมิได้โทมนัสเสียใจ และก่อการลุกลามอันใดขึ้นในบ้านเมืองตามคำแนะนำของคนบางคน ซึ่งคิดจะแก่งแย่งต่างๆ ด้วยมีความรักแผ่นดินและราชตระกูล อันภายในเกิดแตกร้าวขึ้นแล้ว ย่อมเป็นช่องแก่ศัตรูภายนอก จึงได้เป็นการสงบเรียบร้อยกันมา ส่วนพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นเล่า เมื่อพิเคราะห์ดูพระอัธยาศัยตามที่ทราบเรื่อง ก็เห็นได้ว่าทรงพระสติปัญญาและปราศจากความริษยาอาฆาต คือถ้าเป็นผู้ใดตั้งอยู่ในที่เช่นนั้น ย่อมจะทำลายล้างทูลกระหม่อม และพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวลงเสียก่อน นี่หาเช่นนั้นไม่ ส่วนทูลกระหม่อมทรงตั้งพระสงฆ์คณะธรรมยุตนิกาย เป็นการต่อสู้อย่างยิ่งมิใช่เล่น ท่านก็มิใช่แต่ไม่ออกพระโอษฐ์คัดค้าน อันหนึ่งอันใด กับพระราชทานวัดบวรนิเวศให้เป็นที่เสด็จมาประทับอยู่เป็นที่ตั้งธรรมยุตนิกาย และยกย่องให้เป็นพระราชาคณะผู้ใหญ่ จนถึงเป็นผู้สอบไล่พระปริยัติธรรม จวบจนสวรรคตทีเดียว จึงได้ขอเลิกเรื่องห่มผ้าแหวกอกแต่อย่างเดียว แต่ทรงอดกลั้นอยู่ได้ถึงกว่า ยี่สิบ ปี ส่วนสมเด็จพระปิ่นเกล้านั้นเป็นที่นิยมยินดีของคนเป็นอันมาก ว่าอยู่ยงคงกระพันชาตรีเป็นต้น ท่านก็ไม่ได้ทรงรังเกียจอย่างหนึ่งอย่างใด ซ้ำมอบให้เป็นทหารปืนใหญ่ปืนน้อย คือกรมกองแก้วจินดาเป็นต้น ครั้งเมื่อเสด็จไปทัพยวนกลับมาแล้ว ก็ให้พวกเชลยยวน คือพวกพญาบันลือ เป็นคนหลายร้อยมีกำลังเป็นอันมาก เนื่องจากเรื่องที่อ่านให้ฟังเป็นภาษาเก่านะครับ จึงอาจจะฟังดูแปลกๆไปสักนิด